สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำผัดกะเพราหมูสับกินกันครับ สูตรนี้เป็นสูตรไม่ใส่น้ำมันนะครับ แห้งๆแบบนี้ฉุนๆมากเดี๋ยวเริ่มเลยอันดับแรกใส่หมูสับลงไป สามร้อย กรัมครับรวนหมูสับนะครับกับกระทะแบบนี้จนหมูสับเริ่มสุกก่อนครับพอรวนหมูสับมาจนเริ่มสุกแล้วนะครับ จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้จะมีน้ำออกมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องกังวล ใส่พริกกับกระเทียมลงไปได้เลย วันนี้ผมใช้ทั้งพริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมครับโขลกเข้ากันครับ ความเผ็ดปรับได้ตามชอบเลยนะครับ จากนั้นผัดต่อเรื่อยๆจนพริกกับกระเทียมเริ่มสุกมีกลิ่นหอมฉุนแบบนี้ก่อนครับ พอฉุนเรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งๆแบบนี้เลยก็ปรุงรสชาติโดยเริ่มจากซอสหอยนางรมครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายตัดรสชาติเล็กน้อย แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ ใครชอบเข้มๆใส่เพิ่มได้เลย เร่งไฟแรงให้สุดเลยนะครับ จากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ใช้ไฟแรงๆเลยนะครับ พอผัดมาจนทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลย พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้วเนี่ยพยายามผัดคั่วด้วยไฟแรงๆแบบนี้นะครับ ให้กะเพราสุกครับ มันจะมีกลิ่นหอมมากๆนะครับ วิธีนี้หอมกว่าการผัดทั่วๆไปเลยครับ พอเราผัดมาจนใบกะเพราสุกดีก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดกะเพราหมูสับสูตรแห้งๆไม่ใส่น้ำมันแบบนี้นะครับ วันนี้ใช้พริกแห้งด้วยจะมีความฉุนความหอมเพิ่มอีกนะครับ กินกับข้าวสวยอร่อยมากไข่ดาวกรอบๆสักนิดราดด้วยพริกน้ำปลาครับผม อัตราส่วนอยู่ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคนไหนอยากทำสามารถทำตามได้เลย วันนี้ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ